สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่วิชาการไม่ชวนง่วง ครับผมเก่งครับ
สวัสดีค่ะ กวางค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่แบบว่าฮิตมากๆเลยนะ
เรื่องอะไรคะ
การปั้นช่อง YouTube สายอาหารให้ปัง ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียว แถมแบบไม่มีงบโฆษณาด้วย
โอ้โห หัวข้อน่าสนใจมากค่ะ เพราะหลายคนก็เริ่มจากตรงนี้แหละ คือมีแค่มือถือเครื่องเดียวจริง
ใช่เลย ซึ่งข้อมูลที่เราไปคุยมาเนี่ยก็ชี้ว่าข้อจำกัดนี้แหละ มันกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้ดีเลยนะ
ๆ จริงค่ะ ทำให้คอนเทนต์มันดู real ดูจริงใจกว่าแบบ production ใหญ่ ๆ อีกนะ
จุดแรกเลยที่ทุกแหล่งพูดตรงกันคือ ต้องหาเอกลักษณ์หรือ niche ของช่องให้เจอ
สำคัญมากค่ะ การมี niche ชัดๆ เนี่ย นอกจากทำให้เราเด่นแล้วนะ YouTube ก็เข้าใจง่ายด้วยจ้าว่าจะส่งคลิปเราไปให้ใครดู
มีตัวอย่าง niche ที่น่าสนใจไหมครับ จากที่เราดูกันมา
มีค่ะ อย่างช่องเบาคัญญรัตน์ก็จะเน้นเสน่ห์ครอบครัวทำอาหารด้วยกัน น่ารักดี หรือถ้าชอบแซ่บๆ ก็โมจิโกะเน้นกินเผ็ดไปเลย
อ๋อ หรืออย่างในแทนเขาก็ทำอาหารบ้านๆ ง่ายๆ แต่เล่าเรื่องเก่งดูจริงใจมาก
ใช่เลยค่ะ ประเด็นคือต้องหาจุดเด่นของเราให้เจอ แล้วไม่ใช่แค่ชอบทำอะไรนะ ต้องดูตลาดด้วย
ตลาด หมายถึงว่ามันต้องไม่แคบไปหรือกว้างไปงี้เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ลองใช้ Google Trends เช็คความสนใจดูก็ได้ แล้วก็ดูคู่แข่งด้วยนะ แต่ไม่ใช่ไปลอกเขานะคะ
ดูเพื่อหาช่องว่าง หาความต่าง
ใช่ค่ะ สร้างความต่างด้วยตัวตนของเรานี่แหละสำคัญสุด
พอได้ niche แล้ว เรื่องพื้นฐานอย่างตั้งค่าช่องล่ะครับ ชื่อช่องคำอธิบาย รูปโปรไฟล์พวกนี้
ก็เหมือนสร้างหน้าร้านดิจิตอลล่ะค่ะ ชื่อจำง่ายๆ สื่อถึงสิ่งที่เราทำ คำอธิบายก็ใส่ keyword ที่คนน่าจะค้นหา
อ๋อ เช่น สอนทำอาหารไทยง่าย ๆ อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ส่วนรูปโปรไฟล์ รูปปกเดี๋ยวนี้แอปฟรีอย่าง Canva ช่วยได้เยอะ ทำให้ดูดีได้ไม่ต้องจ้าง
โอเค ขยับมาที่การถ่ายทำด้วยมือถือกันบ้าง อะไรคือ key สำคัญเลยครับ
หลักๆ เลยนะ คือแสงกับความนิ่งค่ะ
แสงธรรมชาตินี่ดีสุด
ดีที่สุดเลยค่ะ ถ่ายใกล้หน้าต่างไม่ต้องลงทุนซื้อไฟเพิ่มเลย ส่วนความนิ่ง
ขาตั้งกล้องจำเป็นไหม
จำเป็นมาก มือถือเบา ถือถ่ายทำอาหารไปด้วยนี่ภาพสั่นแน่ ๆ ค่ะ ขาตั้งกล้องถูกๆ ช่วยได้เยอะมาก
แล้วมุมกล้องล่ะครับ เห็นแนะนำกันหลายแบบ
ก็มีมุม top down ที่เห็นจากด้านบน มุม 45 องศาหรือ close up ใกล้ ๆ ให้เห็นรายละเอียดอาหารน่ากินกิน
แต่ห้ามซูมดิจิตอล
ใช่ค่ะ ภาพจะแตกให้ใช้วิธีขยับมือถือเข้าไปใกล้ ๆ แทนดีกว่า
แล้วเรื่องเสียงล่ะครับ เหมือนจะเป็นปัญหาที่คนมองข้ามเยอะ
ปัญหาใหญ่เลยค่ะ คนดูน่ะ ทนภาพไม่ชัดได้นิดหน่อยนะ แต่ถ้าเสียงแย่ๆ นี่กดปิดเลย
อ้าว จริงดิ งั้นแก้ไงดีครับ
หาสภาพแวดล้อมเงียบๆก่อนเลย ลดเสียงก้อง เสียงรบกวน แล้วก็ระวังอย่าเอามือบังไมค์ตอนถือ
หรือจะเน้นเสียง ASMR ทำอาหารไปเลย เสียงทอดเสียงหั่นอะไรเงี้ย
ก็น่าสนใจนะคะ เป็นอีกแนวทางหนึ่งเลย
มาถึงการตัดต่อบนมือถือ แอปฟรีที่แนะนำก็พวก CapCut VLLO VN เนอะ
ใช่ค่ะ CapCut นี่ฮิตมาก ไม่มีลายน้ำด้วย เทคนิคที่ต้องรู้ก็คือ
ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่เท็กซ์สั้นๆ บอกส่วนผสม วิธีทำ ปรับสีอาหารนิดหน่อย ใส่เพลงเบาๆ อย่าให้ดังกว่าเสียงพูด
การปรับจังหวะก็สำคัญใช่ไหมครับ ให้มันดูไม่น่าเบื่อ
สำคัญค่ะ เร่งบ้าง ช้าบ้าง ให้มันกระชับน่าติดตาม แล้วก็อย่าลืมทำภาพปกหรือ thumbnail สวยๆ ด้วยนะ
อ๋อ thumbnail นี่เหมือนหน้าร้านเลยต้องดึงดูด
ใช่ค่ะ รูปอาหารต้องชัด น่ากิน ตัวหนังสืออ่านง่าย ไม่รก โดยเฉพาะบนจอมือถือ
เอาล่ะ มาถึงการโปรโมทฟรี ทำไงให้คนเห็นเยอะ ๆ ครับ
มีไม่พ้น YouTube SEO ค่ะ
SEO อ๋อทำให้ค้นหาเจอง่าย
ใช่ค่ะ YouTube เป็น Search Engine อันดับ 2 รองจาก Google เลยนะ ต้องหา keyword ที่คนใช้ค้นหากันจริงๆ
ๆ แล้วเอาไปใส่ตรงไหนบ้าง
ในชื่อคลิปคำอธิบาย 2-3 บรรทัดแรกสำคัญมาก แท็ก แล้วก็ถ้าพูด keyword ในคลิปด้วยยิ่งดีเลยค่ะทำซับไตเติลด้วยก็ช่วยได้
ความสม่ำเสมอล่ะครับ เห็นพูดกันเยอะ
สำคัญทั้งกับคนดูทั้งกับ YouTube เลยค่ะ อัพคลิปสม่ำเสมอ คนดูก็รอ YouTube ก็ชอบ อาจจะวางแผนทำคลิปเป็นชุดๆ เก็บไว้ก็ได้ที่เรียกว่า batching
แล้วแชร์ไปแพลตฟอร์มอื่น Facebook TikTok
ช่วยได้เยอะค่ะ ทำคลิปสั้นๆ ลง TikTok หรือ Reels แล้วแปะลิงก์ชวนมาดูตัวเต็มใน YouTube
การสร้างชุมชนเหรอครับ ต้องคุยกับคนดูเยอะๆไหม
แน่นอนค่ะ ตอบคอมเมนต์ ถามคำถามในคลิปบ้าง ชวนคุยใน Community Tab ถ้ามีสิทธิ์แล้วนะ รับฟัง feedback ทำให้เขารู้สึกผูกพันกับช่องเรา
ขอแทรกนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ถ้าชอบใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือแชร์ไปให้เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ทุกการสนับสนุนมีความหมายกับเราจริง ๆ ค่ะ ช่วยให้เรามีแรงทำคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้ต่อไปขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
กลับมาที่เรื่องของเราครับ มีอะไรที่แบบว่าห้ามทำเด็ดขาดเลยไหมสำหรับช่อง YouTube
มีค่ะ ชัดเจนเลย คือห้ามแลก sub sub for sub เด็ดขาด
อ๋อ แลกกันกดติดตาม
ใช่ค่ะ แล้วก็ห้ามปั๊มยอดวิว ปั๊ม sub ห้ามละเมิดลิขสิทธิ์ อันเนี้ยร้ายแรงมาก โดน 3 ครั้งช่องหายเลยนะ
หูน่ากลัว clickbait ที่หลอกลวงเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
ไม่ดีค่ะ คนดูไม่ชอบ สแปมคอมเมนต์ช่องอื่นก็ห้ามทำ สิ่งเหล่านี้ทำลายความน่าเชื่อถือหมดเลย
บทเรียนสำคัญสุดๆ ที่ได้จากทุกเคสคืออะไรครับ
ความเป็นตัวเองค่ะ authenticity นี่แหละสำคัญสุดทำให้ช่องเรายืนระยะได้นานที่สุด
อืม ฟังมาถึงตรงนี้หวังว่าจะยังไม่หลับกันนะครับ
ไม่น่าหลับนะคะ สนุกออก
ครับผมก็หวังว่าข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ใครฟังแล้วชอบ อย่าลืมกด Like กด Subscribe
หรือแชร์ไปให้เพื่อนที่อาจจะกำลังง่วงๆอยู่ก็ได้นะคะ
แล้วก็ติดตามกันได้ในตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะเอาเรื่องวิชาการอะไรมาทำให้ไม่ชวนง่วงอีก
หรือถ้าใครมีเรื่องไหนอยากรู้เป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กับวิชาการไม่ชวนง่วง